Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปิดโฆษณาในคลิปของเรานะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับว่า เวลาเราเปิดดูคลิปต่างๆเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าคลิปเนี่ยจะมีโฆษณาขึ้นมาก่อน หรือไม่เวลาเราดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีแถบโฆษณาขึ้นมาด้านล่างเนี่ย ซึ่งแถบโฆษณาตรงนี้ถ้ามีคนคลิกเข้าไปดู เราก็จะได้เงินจากการคลิกนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้มาที่ My Channel นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงแถบเมนูด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกเมนูข้างบนตรงนี้ครับ Video Manager นะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ให้มาที่เมนู Channel นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วให้คุณสังเกตที่ เมนูนี้นะครับ ให้สังเกตที่เมนู Monetization นะครับ หรือว่า ภาษาไทยเนี่ยน่าจะ คิดว่าน่าจะแปลว่าการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้มันจะต้องเปิดอยู่แล้วเป็นปุ่มสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใครยังเป็นปุ่มสีเทาๆก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ มันจะสามารถเปิดได้ครับ หลังจากเป็นสีเขียวแล้วก็ให้มาที่เมนู Video Manager นะครับ ตรงนี้ ให้คุณสังเกตที่คลิปของคุณนะครับว่า มันมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่า สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีเนี่ยแปลว่าคุณได้เปิดโฆษณากับคลิปนั้นไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มี นะครับ ถ้ายังไม่มีให้กด edit เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่แถบนี้นะครับ Monetization นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีสัญลักษณ์สีเขียวเมื่อกี้ แปลว่าตัวนี้มันปิดอยู่ครับ ให้คุณมากดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ให้เลือกเอาข้างล่างครับว่าอยากจะให้มีการโฆษณาแบบไหนบ้าง นะครับ แล้วจากนั้นก็กดเซฟครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับผม ทั้งหมดก็เป็นการเซตโฆษณาสำหรับคลิป YouTube ของเรานะครับ เพื่อที่สร้างรายได้ให้กับเราอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ